สวัสดีค่ะ พบกับวรพัฒน์สอนสะสีโรจน์โสพลค่ะ ช่วงแบ่งปันประสบการณ์จากผู้ใช้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร G Arvee ตอนนี้แขกรับเชิญพร้อมแล้ว สวัสดีอีกครั้งนึงค่ะ
ครับ
ดีค่ะ
ก่อนอื่นอยากจะให้แนะนำตัวค่ะว่าชื่ออะไรนะคะอยู่ที่ไหน
นะ
ค่ะ
นะคะ
ผมครับ
ค่ะ
ผมชื่อบุรินทร์ ดัตถุยาวัฒน์ อยู่ประจวบครับ
มาจากประจวบนะคะวันนี้
ครับ
แล้วก็คุณป้านะคะ
ค่ะ สุภาพร จตุยวัฒน์ค่ะมาจากประจวบค่ะ
ค่ะคุณป้าสุภาพรแล้วก็คุณลุง
ค่ะ
บุรินทร์ครับ
บุรินทร์ นะคะ ปีนี้ไม่ทราบคุณลุงอายุเท่าไหร่แล้วคะ
67แล้ว
67 นะคะ ก่อนที่จะเริ่มทาน G Arvee กล่องนี้ค่ะคุณลุง
นะ
ไม่ทราบมีปัญหาสุขภาพอะไรบ้างคะ
ก็อะไรอ่ะมันเจ็บเนื้อเจ็บตัวไปหมดเลยฮะ
เจ็บเนื้อเจ็บตัว แล้วก็ มีเบาหวานด้วย
ครับ
เบาหวานเป็นมากี่ปีแล้ววะคะ
หลายปีนะตั้งกับหมอ
10 กว่าปีแล้วค่ะ
นะคะวันนี้นะคะคุณป้ามาด้วยเพราะว่าจะได้ช่วยคุณลุงนะคะตอบคำ
10 กว่าปี
<laughs>
ถามเป็นแบ่งปันเพื่อเป็นวิทยาทานเพราะว่าคุณลุงคุยไม่ค่อยเก่งนะคะ <laughs> ก็เลยขออนุญาตให้คุณป้ามานั่งพูดคุยด้วยนะคะเป็นมา10
อืม
กว่าปีเลยเหรอคะ
10 กว่าปีแล้วค่ะ
แล้ว10 กว่าปีนี้คุณป้าพาคุณลุงไปรักษาที่ไหนมาบ้าง
ก็แพทย์ปัจจุบันนะคะโรงพยาบาล
ก็
โรงพยาบาลทั่วไป
ค่ะ ค่ะก็มีอาหารเสริมบ้างบางบริษัทที่เราเคยผ่านมา
นะคะ ค่ะ
ที่เข้ามาเสนอแนะนำอะไรให้เราทานตัวนั้นตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ แล้วนอกจากเบาหวานคุณลุงมีปัญหาสุขภาพอะไรอีกบ้างคะ
ก็ ไม่
ส่วนมากก็จะปวดขาแค่นั้นนะคะแล้วก็เส้นอักเสบที่เพิ่งมา
เห็นบอกว่ามีปัญหาเรื่องเส้นอักเสบเหรอคะ
อืม
เป็นได้เมื่อ ต้นเดือนพฤษภา
เส้นอักเสบเป็นบริเวณไหนคะ
ช่วงที่ไหปลาร้าค่ะเนี่ย
นะ
โทษนะคะเป็นบริเวณนี้นะคะ
ค่ะ
อ่า
เส้นอักเสบนะคะแล้วใครแนะนำให้รู้จักกับ G Arvee คะ
น้องชื่อลำปางค่ะพอดีเป็นเจ้าหน้าที่อยู่ที่โรงพยาบาลนพรัตน์ตัวเองไปป่วยอยู่นพรัตน์
อ๋อ
แล้วน้องเขามาคือไม่มีใครเฝ้าเลยน้องเขาก็เลยมาเฝ้าอาการดูแลให้แล้วเขาก็เลยแนะนำก็คุยกันนะคะแกบอกว่าแกเคยเป็นอาการนั้นอาการนี้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยบอกว่าอ้าว ลองป้าลองดูสิว่าลองแนะนำดูว่าเผื่อดี จะป้าติดใจว่าป้าจะได้เป็นอะไรแบบไปช่วยให้ตัวเองแข็งแรงอะไรเงี้ย
ค่ะ
ไม่เจ็บไม่ป่วยอะไรบ่อย
ค่ะ ครั้งแรกสุดเนี่ยที่คุณป้าซื้อให้คุณลุงทานเนี่ยซื้อไปกี่กล่องคะ
ๆค่ะ สองกล่องค่ะ
2 กล่องแล้วทานยังไงคะตอนนั้น
สองกล่อง เออสองมื้อค่ะตามที่ น้องเขาแนะนำมื้อละ2 เม็ดเช้าเย็น
ก็คือวันละ 4 เม็ด
ก็เช้าก็ก่อนนอนค่ะ
เช้า2 เม็ดก่อนนอน 2 เม็ด
ค่ะ ค่ะ
จำอาการช่วงแรกได้ไหมคะว่าตอนที่ทานใหม่ๆเนี่ยช่วงสัปดาห์แรกเป็นยังไงบ้าง
อืม รู้สึกปวดเนื้อปวดตัวมากเลยนะ
ปวดมากเลยนะคะ
ปวดมากเลย
ค่ะ ถึงขนาดต้องทานยาแก้ปวด
ค่ะ
ควบคู่ใช่ไหมคะ
ก็โทรมาที่นี่แหละค่ะมาปรึกษาน้อง จะโอเปอเรเตอร์บอกว่าถ้ามันปวดมากป้าก็ให้ลุงทานยาแก้ปวดได้
ค่ะ
พอลุงเขาปวดมากๆเขาก็ทานยาแก้ปวดช่วยแต่จะปวดมากปวดจนแบบจะถอดใจแล้วล่ะ
ค่ะ
<laughs> เขาจะหงุดหงิดด้วยพอปวดมากๆแล้วก็จะหงุดหงิดทำไมมันปวดอย่างนี้อะไรต่ออะไร
ค่ะ แล้วพอจะจำได้ไหมคะว่าใช้เวลาประมาณกี่วันอาการปวดถึงทุเลาเบาบางลง
ก็ หลายวันนะเกือบเดือนนะ
อื
แต่
ม
เกือบเดือน
ช่วงเนี้ยช่วงก่อนสองกล่องสุดท้ายเนาะที่พอเบาลงไปเยอะเลยเนี่ย
ก็เนี่ยมาช่วงหลังเนี่ยเบา
หลังจาก
ช่วงหลัง
สมัค
สมัครแล้ว
รแล้ว
สมัครแล้ว
อืม
เนี่ยฮะที่เบา
รวมทั้งหมดที่ทาน G Arvee ไปเนี่ย ทานไปทั้งหมดกี่กล่องแล้วคะ
ทั้งหมดนี่จนถึงสุดท้ายนี่หมดไปเมื่อวานนี้12กล่องค่ะ
12 กล่องแล้วนะคะอาการปวดที่บอกว่าไม่ปวดละประมาณกล่องที่
นะ
9 ที่ 10 ใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
ประมาณนั้น
ครับ
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
แล้วตอนนี้อาการที่ผลลัพธ์นะคะที่เห็นได้ชัดที่สุด เส้นเอ็นที่ปวดไม่ปวดแล้วใช่ไหมคะ
ไม่ปวดแล้วฮะ
ไม่ปวดแล้ว
ไม่ปวด
อาการเบาหวานหลังจากทาน G Arvee ไปได้ไปตรวจบ้างหรือยังคะ
เบาหวานนี่วัดน้ำตาลครั้งสุดท้ายเมื่อวันที่17กรกฎาคมนี่98ค่ะ
96ก็ 98 98นะ
98
98 จากปกติเท่าไหร่คะ
98 โอ้
200 กว่า
คราวที่แล้วก็ยัง200กว่าอ้ยู่ค่ะ
โอ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังคะเบาหวานนะคะ
เพิ่งจะตรวจ
ค่าน้ำตาลขึ้นสูงมากนะคะ 200 กว่า แล้วก็หลังจากทาน G Arvee ไป ณ ปัจจุบันน้ำตาลเหลือแค่ 98
ค่ะครั้งนี้ครั้งสุดท้ายที่วัดนะเพราะปกติก็จะวัดเองด้วยก็จะใช้เครื่องวัดเองอยู่ที่
วัดวันที่ 17 นะฮะ
นี่คือถือว่าเป็นค่าปกติเลย
บ้านด้วย ค่ะ
นะคะ ไม่ถึง100นี่คือถือว่าปกติเลยนะคะ แค่ 98 นะคะ
ค่ะ
แล้ว
เคยลงคราวที่แล้วลงไป90 96ค่ะ เมื่ออาทิตย์ก่อนที่จะมาตรวจกับคุณหมอ 98น่ะ
ค่ะ ค่ะแปลว่ายังสวิงอยู่เล็กน้อย
96 ค่ะ
ระหว่าง 96 ถึง 98 แต่ก็ไม่เกิน 100
ค่ะ ใช่ค่ะ ไม่เกินร้อย
ไม่เกิน
จาก 200 กว่า
ค่ะ
นะคะถือว่าผลลัพธ์เป็นที่น่าพอใจ
ครับ
ค่ะ
มากๆนะคะ คุณป้าค่ะ แล้วพอคุณลุงดีขึ้นจากเบาหวาน ดีขึ้นจากเส้นเอ็นที่อักเสบแล้วตอนนี้คุณป้าได้ทาน
ค่ะ
G Arvee ด้วยใช่ไหมคะ
ยัง
ก็จะเริ่มค่ะ
จะเริ่ม
จะเริ่มทาน
ที่มาสมัครวันนี้ก็จะเริ่มทานด้วย
ที่เหตุผลที่จะทานเนี่ย คุณป้ามีปัญหาสุขภาพอะไรคะ
อ๋อผ่าหัวเข่าค่ะผ่าหัวเข่ามาแล้วก็ไปนอนรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลได้เดือนหนึ่ง
คุณ ค่ะ
ทีนี้ตอนแรกก็ว่าจะทานทั้งสองคนทีนี้มันก็ไม่สะดวกแล้วก็เราก็เลยยังไม่ได้สมัครก็ วานจ่าออสเขาช่วยเอายาวิ่งไปส่งให้มั่งอะไรมั่งแล้วทีนี้ตอนนี้ที่คิดจะสมัครเพราะว่าอาการเราดีขึ้นแล้วเดี๋ยวเราจะกลับจังหวัดประจวบแล้วแล้วก็สมัครก็เราก็ได้จะได้ติดต่อกับทางบริษัทได้ง่ายหน่อย
อืม อืม
เพราะว่าจะไม่เจอจ่าออสแล้วว่าทีนี้ก็เลยวางแผนไว้ว่าเดี๋ยวก็จะติดต่อเองค่ะ
ค่ะ ค่ะเมื่อก่อนให้คุณลุงทานคนเดียวนะคะตอนนี้คุณลุงอาการแทบจะเป็นปกติแล้ว
อืม
ค่ะ
นะคะคุณป้าก็เลยตัดสินใจที่จะทานด้วยเพื่อให้อาการที่เราผ่าตัดหัวเข่า
ค่ะ
นะคะจะได้แข็งแรงขึ้นนะคะแล้ว
ค่ะ ค่ะ
อืม
ก็เป็นปกติ
ค่ะ
คุณป้าค่ะช่วงสุดท้ายแล้วสอนอยากจะให้คุณป้านะคะพูดถึง G Arvee ถึงผู้ชมผู้ฟังทางบ้านที่กำลังฟังเราทั้งสามอยู่ในขณะนี้
ค่ะ ค่ะ
อืม
เพื่อแบ่งปันเป็นวิทยาทานค่ะ
โอ้ค่ะก็ไม่ทราบว่าจะพูดยังไงค่ะก็คือว่า ตอนแรกก็ไม่ได้เชื่อมั่นเท่าไหร่หรอกค่ะ
อืม
เพราะว่าผ่านมาเยอะแล้ว
ค่ะ
แต่ทีนี้ว่าพอเห็น สามีรู้สึกว่าดีขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็โอ้เริ่มมั่นใจว่าเขาดีขึ้นเรื่อยก็เป็นกำลังใจให้เขาว่าเออทนทนเนาะตอนแรกก็อาการเขาก็จะหนักมากอาการปวดนะคะ
ค่ะ
แต่ตอนหลังก็ดีขึ้นดีขึ้นแล้วก็เออเดี๋ยวทีนี้ว่าตัวเองก็จะ ทานเองด้วยแล้วเพราะว่าสามีดีขึ้นแล้ว
ค่ะ
ก็เลย อยากแนะนำค่ะถ้าว่าท่านผู้ใดสนใจที่จะเป็นห่วงสุขภาพตัวเองก็ทดลองดูได้ค่ะ
นะคะอย่าเพิ่งเชื่อที่คุณป้าบอกนะคะ
ค่ะ
อืม
ต้องพิสูจน์นะคะต้องทานด้วยตัวเอง
ค่ะ ค่ะเพราะตัวเองก็ไม่ได้เชื่อเองเท่าไหร่เพราะโดนมา
อืม
ใช่
เยอะ
<laughs> แต่ตอนนี้ที่เชื่อเพราะว่าเห็นสามีเขาดีขึ้นถึงได้เชื่อ
ค่ะ ค่ะ
อืม
คุณลุงขาช่วงสุดท้ายแล้วลุงสอนอยากจะให้คุณลุงฝาก GRV ถึงผู้ชมผู้ฟังทางบ้านนะคะในฐานะที่เราเนี่ย ทานกับตัวเองมาแล้วนะคะพูดอะไรก็ได้เชิญค่ะ
พูดไม่ถูก <laughs> ผมเป็นคนพูดไม่ค่อยเก่งนะ
นะคะไม่เป็นไรนะคะคุณลุงบอกว่านี่เหตุผลที่ได้เชิญภรรยามานั่งคู่ด้วยนะคะเพราะว่าพูดไม่เก่งนะคะ <laughs> กราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
ค่ะนะคะก็ขอให้คุณลุงคุณป้านะคะสุขภาพแข็งแรงนะคะยิ่งยิ่ง
ค่ะ
อืม
ขึ้นไปนะคะวันนี้วรพัฒน์สอนสศิโรจน์โสพลนะคะในนามของบริษัทดีนอนนะคะต้องขอบพระคุณนะคะ ทั้งสองท่านอย่างสูงที่มาร่วมแบ่งปันประสบการณ์ในวันนี้ ทุกท่านคะอย่าเพิ่งเชื่อจนกว่าจะได้ใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังวันนี้เราทั้งสามต้องลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
อ่า ไม่เอา